ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติจัดดี
เข้าไป ขอข้าวปุ้นกินด้วยสิ ยูทูบเบอร์ต้องมีข้าวปุ้นอ่ะ อืม
ซื้อมะละกอขนาดพอ เหมาะ สับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทราย
เปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวจี๊ดหวานจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด
นี่เอาเอาให้
หวานจี๊ด
อันใหญ่ๆน่ะ
ดูเลย
นี่
ยังพ่อดื่มน้ำโค้ก
ณิชา ณิชากินอะไรอยู่ครับลูก
ยังพ่อกินน้ำ กินส้มตำค่ะ
น้องนาวากินอะไรครับ
กินตำบักหุ่ง
อร่อยไหมครับเด็กๆ
อร่อย
ใครเป็นคนตำให้ลูก
ไม่แซ่บค่ะบอกไปว่าไม่แซ่บค่ะเผ็ดเผ็ดเผ็ดค่ะ เผ็ดค่ะ
เกิดมาหนูเคยทานไหมครับ ส้มตำเนี่ย
เคยทานค่ะแต่เผ็ดมากเลยค่ะ
โอ้โห ชอบไหมอาหารของหนูชอบเลยใช่ไหมนี่ ของชอบหนูเลยใช่ไหม
ไม่ชอบค่ะจะไปกินที่หวย
ไม่เอาลูกไม่เอา อันนั้นมันอาหารของน้องณิชาขี้ควายน่ะ อร่อยไหมอร่อยไหมเด็กๆแย่งกันกินเชียวครับ ตอนนี้ แย่งกันใหญ่เลยครับ หมดแน่นอนครับ ส้มตำ กับข้าวปุ้น อือหือ หกขวบกับสี่ขวบครับ อ่ะห้าขวบกับหกขวบครับ สามขวบกับห้าขวบ กินส้มตำ ครับก็พูดง่ายอีกคนนะ มะเขือเทศเหลือไว้หน่อยนะลูกกับลายจานนะครับลายจานลายจานเหลือไว้ครับ ไม่ต้องกิน อร่อยไหมครับเด็กๆ
เอ้ยแม่เรากินด้วยเลยเราอยากกิน
เอ้ยเอ้ยนะเรียบร้อยเรียบร้อยครับงานนี้
อืมกินได้เลยกินเลยกินเลยกินเลย ก็มันยังมีความให้กินอยู่
นี่อร่อยไม่อร่อยดูครับ ดูดู ดูเจ้าเด็กคนนี้ครับผม
เลียไหม
เลีย
เลี้ยงขี้
อืมน้ำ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 
อ๋อ อร่อยมากเลียถาดด้วยครับผม โอ้ย
ขอกินด้วยเถอะ
อ่า วันนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เอาสวัสดีท่านผู้ชมลูก บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีกินแค่ควาย